ใจเย็นใจเย็นใจเย็น <laughs> อ่ะ ซื้ออะไรมาคะ
เล่มแปดมาส่งแล้วค่ะ
อืม ได้แล้วนะฮะ อีกแค่สองเล่มเท่านั้นจะจบแล้วเรื่องนี้
ใช่แล้ว อ่า เล่มที่แล้ว unbox เล่มที่แล้วมีคนมารอ รอเล่มแปดนะคะ อะไรอย่างนี้
มีใครรอโดเรมอนไหมคะ
<laughs>
<laughs> ทุกคน
ฝากโดเรมอนด้วยนะคะ
ฝากโดเรมอนด้วยนะคะ เขาคือความหวังของช่องเราเลยนะ
มีไอ้นี่ด้วย รีวิวเซนเซย่าด้วย ฝากด้วยนะคะ
เฮ้ย อย่า อย่ากดดัน
<laughs> เล่มสามจะมาเร็วๆนี้
เฮ้ย มึงอย่ากดดัน <laughs> อ่า แล้วเล่มนี้ใครขึ้นปกนิตยสารคะ
เล่มนี้เป็นเอ่อปกขี้นะคะ
ของใครบ้างคะ
ก็คือเหล่าศิษย์ของอาจารย์ชูวันหนิงนะคะ
มันจะไม่ตีกันบนปกเหรอ ได้ข่าวว่าไม่ถูกกันบนเป็นบอก
โอ้ยเขารักกัน
เนี่ย
<laughs>
รักกันปานจะกลืนกิน เป็นไงบ้างคะเล่มเจ็ด
เล่มเจ็ดบอกเลยว่า เข้มข้นมาก
ผู้อาวุโสอยู่เยอะใช่ไหมเข้มข้นมาก
อันนั้นเล่มหกค่ะ อันนั้นเล่มหก เหมือนเล่มเจ็ดนี่จะเป็นการโผล่มาของปีหนานกับ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เจอ สองจุดศูนย์ ก็มีการปะทะฝีปากกันอย่างแน่นอน นี่สามหน่อ
โอ้โห โซ่นั่นของใครอะ
เป็นโซ่น่าจะเป็นโซ่ของหอเทียนอินนะ
อะไร
น่าจะใช่ อ่า เหมิงเหมิงก็มาพร้อมกับนกยุงข้างหลังเขา
ไปยาม
ชื่อเม่ยมากับดอกไอ้นั่นอะ <laughs> ดอกแปดขมแค้นนิรันดร์
เกลียดชื่อมาก
โอเค
อีกคนอ่ะ ใครข้างล่างสุดอะ
โอ้ยลืมลูก
ดูมานะคะ ลืมพระเอกของเรื่องเราได้
ถือดอกไห่ถังนะคะ แล้วก็มีมือยื่นออกมา ทักทาย
แล้วเรื่องเล่มนี้นี่มันเกี่ยวข้องกับอะไรคะ
จะสังเกตได้ว่าในลิสต์อะไรที่ลงตัวอย่าง จะมีแต่หอเทียนอิน อารมณ์เหมือนเวลาเราทำไฟล์ส่งอาจารย์อะหอเทียนอินหนึ่ง หอเทียนอินล่าสุด <laughs> หอเทียนอินล่าสุดกว่า อะไรประมาณเนี้ย <laughs> หอเทียนอินไม่จบไม่สิ้นสักที เขาว่ากันว่าเป็นที่ที่อ่าตัดสินคดีได้ยุติธรรมที่สุดในโลกวัดสั้น
เออ เฮ้ย มึงอย่าไปเชื่อมาก มีอะไรยุติธรรมบนโลกนี้บ้าง
ใช่ ใครเป็นคนตัดสิน
โอ้โห ตรงสีสีชมพูปะ
เนาะ
สันมาดูสิคะเธอสัน
นี่ อ้าว ชื่อเมย <laughs> ชื่อเมยล่ะ ชื่อเมยหลุดเฟรม คิดว่าจะมีอาจารย์ชูอันหนิงโผล่มาด้วย แต่ว่าน่าจะเต็ม
กูว่า กูว่าปกคู่เนี่ยแม่งน่าจะต้องเป็นเล่มสุดท้ายเล่มสิบแน่ๆ believe me
อ่า ฉันไม่ค่อยซีเรียสปกคู่เท่าไหร่ เพราะว่าฉันอยากดูตัวละครอื่นๆมากกว่า ฉันอยากได้ปกน้องเหนียนเกาด้วย <laughs> ปกน้องโมจิ
<laughs> โอ้โห หอม
ที่ขั้น แล้วก็
เชียร์มึง มึงเงียบทำไมเนี่ย
<laughs> ไม่ไม่อันนี้โม่หลานโม่หลาน
อ้าวหัวร้านเลย
โม่หลาน
หัวร้านจริงๆอ่ะ
ชื่อเมยที่อ่าจากรอบที่แล้วใช่ไหมที่เขาบอกว่าจะเคลมให้แล้วส่งมาในเล่มนี้ นี่น้องเหมิงมาพร้อมกับนกยูงทองคำแล้วก็ชื่อเมยมาพร้อมกับไอ้ดอกนั่นน่ะ
อืม
<laughs> ไอ้ดอกไม้นั่น
อือหือ
แล้วก็โปสการ์ดสวยงามตามท้องเรื่อง
ฉันชอบสีปกอันนี้นะ มันดูแบบว่า คือมันดูทั้งมืดและสว่างไปในตัว
ใช่มันมีความมืดและความสว่าง เออ แล้วเล่มเนี้ยจะได้เคลมด้วยนะ
อ้าววาย
เคลมเคลมจิบิ
อ๋อ
เพราะว่าดูเหมิงเหมิงก็ถือนกยุงใช่ไหมชื่อไม่ถือดอกปลาขู่ แต่ว่าโมหลานไม่ได้ถือดอกไหถัง เพราะฉะนั้นจะเคลมจิบิชื่อเมยชื่อเมยอะไรนะ <laughs> จะได้เคลมจิบิโมหลานก็คือรถจะส่งมาในเล่มเก้า
กูว่าการหนักเลย เรื่องฝากคนรักต่างโลกเป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห my god กูจำชื่อนิยายได้
ก็ต้องรอต่อไปค่ะ
และแล้วโพยก็ได้ออกมาอย่างชัดเจน
พลอย พลอยบอกทำไมถึงไม่พูดฉันสักทีอะไรอย่างงี้
ลีลามากเป็นไงล่ะมึง เดี๋ยวค่ะ ขอถามก่อน เขาให้เคลมยังไงฮะ
เขาก็
อัปเดตไปหน่อย
<laughs> เขาให้ตัดหนังสือค่ะ
เราจะไม่ถ่ายตอนตัดหนังสือนะคะ เพราะว่ามันเป็นการทำร้ายจิตใจทั้งคนดูและคนที่ทำนะคะ ในฐานะคนคนแต่งแล้วก็คนที่มันรักนิยายมากๆ ฉันฉันเห็นช็อตตัดแล้วฉันแบบ กระอักเลือด
มันกระเทือนใจ
กระเตือนใจเก็บก่อนค่ะลบ
<laughs> คุณค่ะ
แล้วมึงก็เล่าเรื่อง เออไม่สิ อ่านโพยไปใส่ปกไป
อ่านโพย คุณคะ
โพยมันทรยศมึงแล้ว
โพยมันออกมา โอเค ขอเท้าความตั้งแต่เล่มเจ็ด เล่มเจ็ดมันมีความพีคมาก อย่างที่เคยบอกไปเล่มชิวเมยอ่ะ มีความพีคมาก
อืม
เพราะว่ามันมีเหตุการณ์สำคัญหลายเหตุการณ์ หนึ่งก็คือหวยจุ้ยต้าซือ
พูดอะไรวะ
อาจารย์ของชูวันหนิง
อืม
เป็นการไถ่บาปของอาจารย์ของชูวันหนิง
อืม
อธิบายการไถ่บาปของอาจารย์ ฉันก็สงสัยว่าอาจารย์ไปทำบาปอะไรวะ ซึ่งอาจารย์ทำบาปหนักจริงๆ แต่เราจะไม่บอกว่าบาปนั้นคืออะไร
ไอ้ปล่อยให้กูอยากรู้
แต่เป็นบาปที่ทุกคนเคยอ่านมาในเล่มก่อนหน้าแล้ว อ่า ถ้าคุณอยากรู้ว่าหวยจุ้ยต้าชือเนี่ยทำบาปอะไร คุณก็ต้องกลับไปอ่านเล่มก่อนๆนะคะ หรือว่า
ไม่ก็
หรือว่าถ้าคุณจำได้แล้วก็เอออ่านต่อไป มันจะแบบเฮ้ย อาจารย์อะไรอย่างนี้ โอเค ต่อมาในเล่มเจ็ดยังมีการกำเนิดชูวันหนิงด้วย ที่บนอกของอาจารย์ใช่ไหมจะมีแผล จะบอกที่มาของแผลนั้นด้วยว่ามันมาจากอะไร
เออชวนหนิงรู้ไหมคะว่าใครเป็นป้าป้ามามา
รู้แล้ว
เออรู้แล้ว
ก็คือจะเฉลยที่เล่มเจ็ดก็รู้แล้วว่าเกิดมาได้ยังไงอะไรอย่างนี้
โอเค มันก็ต้องเกิดมาได้ยังไงแล้วนะ มันคงไม่ได้เกิดมาจากกอไผ่หรอกมั้งพี่ <laughs> อย่าบอกนะว่ามันมีจริงๆอ่ะ
เล็ก เธอพูดออกมาได้ยังไง
เอา
รู้ได้ยังไง จะเฉลยแล้วเหรอ
อะไรใครมันออกมาจากกอไผ่อย่าบอกนะว่ามัน
ไม่ใช่ กำเนิดมาจากจุดๆๆก็เป็นเรื่องของฉวนหนิงตอนเด็ก ซึ่งเชื่อมโยงกับโม่หลานตอนเด็กด้วย
ทำไมมึงชอบอ่านนิยายจีนที่เด็กชอบไปจีบผู้ใหญ่วะ ไง ตั้งแต่ตัวร้ายแล้วนะ <laughs> มีข่าวตัวร้ายไหมอัปเดตให้กูหน่อย
ตั้งแต่ตัวร้ายใช่ไหม ปีหน้าค่ะ ปีหน้า
<laughs> มันแน่อยู่แล้ว ถ้ามันมาปีหน้ามันกูจะ <laughs> กูจะงำคอแม่งเลย
ปีหน้าก็รอดูนะคะ ว่าจะมีตัวร้ายหรือว่ามีห้าวอีสิงหรือเปล่า
คือกูว่าถ้าสองเรื่องนี้ไม่มาเนี่ยนะ <laughs> งบการแสดง <laughs> น่าจะโดนถามว่าหายไปไหน
อืม อ่า ต่อ ชื่อเมยร่าง ศูนย์จุดห้า หรือก็คือปี้หนานใช่ไหม พาโม่หลาน ศูนย์จุดห้า มา เป็นคนอยู่เบื้องหลังทุกอย่างอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมแต่ว่าคนละคนกับชื่อเมยนะ ปี้หนานอะ เราจะไปว่าชื่อเมยไม่ได้นะ
อืม นี่คือคนที่มีโพยนะคะแต่ไม่อ่านโพยให้กูฟังสักที
<laughs> จะบอกว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วไหมว่าเป็นเรื่องทุกอย่างมันเพราะเกิดเพราะไอ้ดอกไม้นั่น แล้วคราวเนี้ยชูวันหนิงที่โดน ศูนย์จุดห้า จับได้ ก็ ไปเจอเข้าว่าแบบมู่หลานโดนอาคมนี้ก็เลยไม่โกรธมู่หลาน แต่ก็ไม่กระตกกระตากว่าแบบเฉลยทันทีอะไรเงี้ย
อืม
เพราะว่ายังไม่รู้ผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหม
อ่า
ก็เลยอ่ะค่อยๆดูลาดราวไปแล้วค่อยคอยทำทุกอย่างอยู่อย่างเงียบๆ ก็เป็นเรื่องราวพีคหลายอย่าง จนมาถึงเล่มแปด
อืม อืม
ไอหอเทียนอินนั่น <laughs> หลังจากที่ส่ง
<laughs> ใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ศูนย์จุดห้า มาใช่ไหมไอ้นกตัวนั้นมันก็ร้อง
อืม
นกข้างบ้าน
<laughs> นกเออแถวบ้านฉันนกเยอะนะคะทุกคนต้องเข้าใจ
เออ หลังจากที่ปี้หนานส่ง ศูนย์จุดห้า มาก็พาชูวันหนิงไป
<laughs> ทุกวันนี้หมดอะไรกับกูนักหนาเนี่ยไอ้ลูกศิษย์พวกนี้เนี่ย
แล้วก็เฉลยว่าความจริงแล้วข้าชอบท่านอะไรอย่างนี้
<laughs> โถชอบกูอย่างนี้ไม่ต้อง
<laughs>
<laughs> รักกูอย่างนี้ไปไกลๆเลย
เออ จะไปรักไอ้โม่หลาน ศูนย์จุดห้า ทำไมมันทำร้ายท่านนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่ชูวันหนิงก็บอกว่าเป็นเพราะดอกไม้แกนั่นแหละ
<laughs>
<laughs> ส่วนโม่หลาน สองจุดศูนย์ ก็โดนพิพากษาโดยไอ้หอเทียนอิน เจ้าหอเทียนอินมา มาเองเลยจ้า
อืม
เออ มานางมาเองเลย
กูมั่นใจเลยว่าไอ้หอเทียนอินนี่จะไม่มีไม่มีการเปิดโอกาสให้มนหลันได้พูด
<laughs> พาพยานมาด้วย นางพาพยานมาด้วย
นี่ผู้ใดน้องวะทีนี้
เป็นคุณตาคนหนึ่งใครไม่รู้ที่ อ่า ความจำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ไทยมุงไม่ใช่ นักพรตมุงอ่ะ <laughs> ผู้บำเพ็ญเพียร <laughs> ที่แบบว่าคอยแบบว่าคอยเชียร์เหรอ
ผู้ประเพ็ญเพียรหมู่ ไปเลยโบราณมึงต้องโดนประหาร
<laughs> เออ ประมาณนั้นแบบไอ้
<laughs> มึงต้องโดนประหาร
โมหลานแกสมควรตายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืมประมาณนี้
อืม โบราณบอกโอ้ยเนาะนี่เขาเรียกอะไรนะนี่มันหมาหมู
อืม
<laughs> ทำไมศาลมันให้คนเข้าไปวะ
มันไม่ได้อยู่ที่ศาลด้วยนะ
เอ้า
ไอ้เจ้าของหอเทียนอินอ่ะ ขึ้นมาบนเขาเลย
โอ้
ขึ้นมาเองเลย
สุดยอด
เพราะว่า ไม่รู้มีความแค้นส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
กูว่าถ้ากูเป็นโมหลานนี่แบบโอ้ ท่านเจ้าของสัตว์
ให้เกียรติมา
อุตส่าห์ให้เกียรติมาอย่างนั้นเหรอเชิญครับเชิญเชิญเปิดประตูปั๊บเอ้ยเสิร์ฟชาหน่อยเพื่อน <laughs> กูจะประชดแม่งเลย
เออ เพราะว่าแบบว่า ศูนย์จุดห้า มันไปก่อเรื่องมาใช่ไหม ทุกคนก็เลยมาเอาเรื่อง
อืม
แล้วก็เจ้าหอเทียนอินก็มา แล้วก็ไล่บัญชีเก่ามาแบบว่า ไอ้มู่หลานนี่มันเคยก่อกรรมทำเข็นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอครับ
<laughs> สดชา
สดช้าอ๋อเหรอครับ
เหตุการณ์มันไม่ได้สงบอย่างนั้นค่ะ <laughs> ก็คือชาติก่อนก็มีเหตุการณ์แบบนี้เหมือนกัน
<laughs>
พ่อของเชียเหมิงอะชาติที่แล้วไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อโม่หลาน
อ่า
อืม ชาติเนี้ยเชื่อ
อืม
ฉันไม่เชื่อหรอกว่าหลานฉันจะเป็นคนแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ ประมาณนี้ อ่า โม่หลานมีโอกาสได้พูดนะ
อืม
ก็เล่าเท้าความไปถึงเป็นใครมาจากไหน
อืมนกเอี้ยงเออนกเอี้ยง
อ่า เราจะได้ เราจะได้กินนกกันนะวันนี้
ทุกคนครับ
<laughs> เฮ้ย
เอ้ยเสียงไม่เข้าหรอกนะเสียงไม่เข้าหรอกนะเฮ้ย
<laughs> มันร้องดังกว่าเดิม
เฮ้ยต่อ
เออ เราจะได้รู้ว่าพ่อโมหลาน <laughs> เป็นนกไม่ใช่ <laughs> พ่อโมหลานเป็นนกไม่ใช่
คือทุกคนคิดคิดว่าเสียงนกเอี้ยงเนี่ยน่าจะไม่เข้าไปหรอกแต่ว่าคือมันมันร้องทุกครั้งจังหวะที่เพื่อนฉันจะพูดอ่ะเข้าใจไหม เดี๋ยวดิ
อ่าเราจะได้เห็นพ่อโมหลานว่าเป็นใครความจริงแล้วโมหลานไม่ใช่เป็นนามสกุลที่แท้จริงของโม
อืม
โมไม่ใช่เป็นนามสกุลที่แท้จริงของโมหลาน
เฮียอะไรเนี่ยแม่งชื่อโม่หลานนามสกุลนามสกุลไม่ได้ชื่อโม่หลานเอาแล้วมึงชื่ออะไร
<laughs> นามสกุลโมเนี่ยไม่ใช่นามสกุลของโมหลานอืม
แสดงว่ามันชื่อหลานใช่ไหม
ใช่อาหลานอะไรอย่างเงี้ย
อาหลาน หลาน
<laughs> ไม่ใช่อาหลานแบบนั้น
หลานฉัน
ความจริงแล้วโม่หลาน
เป็นลูกพี่ลูกน้องกับชูวันนิ้งไม่ใช่
เป็นประธานบริษัท
เช็คเค
ความจริงแล้วโม่หลานมีเชื้อสายของตระกูลหนานกง
ใครวะนานกงซื่อ
ตกใจให้ฉันหน่อยสิ
ไม่ใครวะนานกงอ๋อนานกงซื่ออะไร
เออ ขอบคุณมากสำหรับ reaction เงียบกริบ
<laughs> มันเป็นใครนะนานกงซื่อ
พ่อโม่หลานเป็นคนจากสำนักหลูเฟิง
อืม
อืม ประมาณนี้ ส่วนแม่ก็เป็นนักขับลำจากสำนักสังคีตลงดนตรีอะไรพวกเนี้ย นั่นแหละ เราถ้าไปอ่านก็จะมีความแบบว่า เอ่อ หมั่นไส้พ่อโม่หลานเป็นพิเศษ คนที่ตัวละครที่ร้ายๆในเรื่องเนี้ย ถ้าไปอ่านปูมหลังมาแล้วเนี่ย จะรู้สึกว่า เออ มัน มันเกลียดไม่สุด แต่ถ้าได้ไปอ่านไอ้พ่อโม่หลานไอ้ฉากนั้นอะ มันจะเกลียดอย่างสุดซึ้งเลย <laughs> อย่างสุดๆอะ <laughs> ตัวละครอื่นจะไม่เกลียดเท่านี้เลย ยกเว้นอ่า ผู้อาวุโสท่าน ท่านหนึ่งในเล่มเจ็ด
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการเขียนการแต่งผู้อาวุโสในนิยายจีนนี่มันสุดยอดมาก มันแต่งแล้วกูรู้สึกแบบว่า กูอยากจะเข้าไปใน <laughs> มันก็เลยเป็นเขาเรียกอะไรล่ะฉันก็เลยอยากแบบว่าอุ้ยฉันอยากแต่งตัวประกอบให้มันได้อย่างนั้นบ้างจังเลยอะไรเงี้ย
ชอบคำพูดของเจียงซีค่ะ ไอประโยคนึงอะ แต่ฉันจำไม่ได้
อ่ะ ชอบแต่จำไม่ได้
<laughs>
<laughs> คืออย่าง
ว่าทำไมเราจะต้องแบบว่า ยอมท่านเพียงเพราะท่านเป็นผู้อาวุโสด้วย อะไรประมาณเนี้ย เออ
ประมาณว่าแก่แล้วกูต้องยอมเหรอ
เออ ทำไมต้อง
ถ้ามันน่าเคารพก็เคารพไป แต่ถ้าไม่น่าเคารพก็ก็กัดฟันสู้มันไป <laughs> มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมฮะ เล่มเล่มเล่มอะไรวะ เล่มเก้าออกมาตอนไหน
เล่มเก้าก็รอเดือนหน้า ส่วนเล่มนี้เขาบอกว่า เออ ใครจะอ่านก็อ่านไป แต่ว่าระวังค้างนะจ๊ะ <laughs> ประมาณนี้ ก็รอดอกไห่ถังอยู่นะคะ
อะไรคือดอกให้ทางวะอ๋ออ๋ออ๋อ
ชิบชิบ ดอกไม้ เออ ที่ไม่รู้ว่ามีคนจำได้ไหม ฉากที่โม่หลานเลือกชูวันหนิงเป็นอาจารย์ ตอนแรกเราก็คิดว่า เออ ก็คงเลือกเพราะว่าแบบสง่างามน่าสนใจดีอะไรเงี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะแค่นั้น ทุกอย่างมีเหตุผลจริงๆ แม้กระทั่งเรื่องเล็กๆอะไรเงี้ย โลเปาบอกว่าอะไรนะเพิ่งมาเห็น <laughs> ออกมาแปดเล่มแล้วเพิ่งเห็นว่าแบบเออมันมีเวอร์ชันไทยด้วย จินเจียงไม่ส่งให้
กูเงียบตรงที่ว่าอ่าแล้วสำนักพิมพ์ไปซื้อกับลิขสิทธิ์กับใคร
แบบว่าแบบว่าใครก็ได้ส่งเล่มไทยไปให้โลเปาหน่อย
โลเปาอ่านออกอ่ะ
เอ้ยไม่แบบว่าอยากเก็บไงอยากเก็บหลายเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ยอืมเราก็อ่านเวอร์ไทยไป
อ๋อคอลเลกชัน
<laughs> ตามภาษา
โชว์สเต็ปอ่านจีนเลยโบ
<laughs> สัญญาณขัดข้องปิดไปแค่นี้แหละบ๊ายบาย